ไปดีป้าลุง พอกันอีกแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เตรียมอาหารเที่ยงเนาะป้าลุงเนาะ โอชิ้นก็สิหนึ่งเขา ตัวน่ะต้มหน่อไม้ได้บ่จักตัวน่ะเบาตัว
ยัง
เตาตัวนั้นนะเฮ้ย
ดังมาสองเตาก็ได้
ลุงกี้แกหน่อไม้ โอ้มันก็พี่น้อง เดี๋ยวมันแสบ
ยังไม่ไหลนี่
สวัสดีพี่น้อง หนึ่งเขาก่อน
สบายดี เมนู อาหารเที่ยงคนงาน แกงหน่อไม้
ง่ายๆ เอาทานเอาตีแต่ว่าสิจัง
ดังสองเตาเลย
น้องไม้ไหลเออ มามามาแม่ฮะเอียงให้เด็ดมา นี่นี่นี่ มากินใส่ถุงก่อน สองสี่หกแปดคนงานมีอยู่เก้าชีวิต เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูทีหลัง
ตอนแรกตอนแรกว่าสิแกงแต่หน่อไม้สิบุพ่อกิน
อืม ไปเลย
ต้มไก่ตัวหนึง
โอ้ยตัวตลาดมากเลย เอาอย่าง
นั่นบอก
ประเทศเห็นเด็กแล้วให้ตึกปลาผมมากิน แปลกว่า
แต่เดี๋ยวปลานะ
อันนี้บ่แนวกิน เจ้าอยากได้มาคั่วเจ้าซื้อแล้วไหม
นี่อะไรมาตัว
หอมเฮิมยังจะซื้อแล้ว
มีหอมอยู่
มีหยังแน่ใส่ยานงยานางมีบ่
เครื่องแกงหน่อไม้
เป็นชุดบ่ เออเอาอย่านั่ง
สองห่อห้า
อ๋อ อ๋อนี่ป้าตึก
เอามาโลดสี่ห่อ
เอามาโลดมา ปลามึงกินหน่อยใช่ปะ
เออ สิแกงแต่หน่อไม้เลยสู้เขากินแต่ละมื้อ กระเป๋าแพนี่นะ
ไปสิ เยื่อย
เอาสิ
กระเป๋าเงินบริเอามาแล้วนี่
นี่ กระเป๋าให้สิ ไปกินเลย กระปุ้นเนี่ยเนาะเขากินเจ้าสิกินอยู่เนาะ
ข้าวปุ้นเปื่อยบ่
เอารถ
เอาเลยไปเลย
เอารถเลยเลยเถอะ
โอ้ยอันพอข้าเนี่ย โอ้ยเอื้อยระวังแหละ
อิหยังนะ
มีห่อเดียวห่อเดียวก็เอา
เดียวก็เอา
ว่าเราเพียบ
เอาข้าวปุ้นข้าวปุ้นมีกระทง
เฮ้ย
เอาสองทงก็พอ
โอ้ย จะหยิบหม้อกันกิน
แต่ว่าร้านเรียกว่า
ทงเท่าไดขับปุ่นนะ
จากมีหรือบ่มี
แต่ว่าค่าเนี่ยเขา
ทงเท่าได
เดี๋ยว
เออเอาสี่ถุง
โอ้ยกินบ่เบิด
เอาสามซะ
ขนาดคนไปเศร้าคนยังเหลือ
เอาไว้เขาตอบ
โดย เอาลุงกินหน่อยผู้เดียวกับถุงหนึ่ง ว้าวโอ้โห
บ่ทำบริมากินนะพวกนั้นเฮ้ย จักพัน
ทั้งหมดกา
อ่า
เก้า
สิบแปด
เออยานั่งนะเนาะยานั่งบ่ได้หอดหาพันเนาะ
ได้สามพัน
ร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเท่าไรนี่
โอ้ยถ้าขอจ้องขอไปเอาเสื้อมันจะหกสิบหน่อยนึงนะคือว่าอยู่ในห้อง
ขอโทษแล้วพี่น้อง
ลาลาละ ร้อยละหกสิบ โอ้ยสินลูกเจ้านะจะเป็นคนแบบนี้
กินเอาไปได้
มันมีเงินกี่ หกสิบห้า
ถ้าละเกี่ยววะ
มีเงินไม่ได้เกี่ยว เอาถั่วได้หมันไปเลย มาเลือกคุณดู
มารถนั่นเธออยากตำใส่กระป๋องกระปุ้น โอ้ยอันนี้ก็หัวหนึ่งเขานะ เอาไม่
บ่ได้หนึ่งจักเทื่อ
เป็นเอาไม่
เบิ่งฮะ
เอาบน ล่างเอาบน
มันก็
มันหนึ่งได้
นึ่งได้แต่ว่ามันบ่ได้นึ่งแต่เฮิงมาเลยอันนั้น
ล่างเอาเนาะ
เพราะมันตะกี้เขาก็หนึ่งอยู่ได้ตัวนี้
โอ้โหโถ
มันถั่วคือว่า
บ่ได้นึ่งเฮิงขึ้นชลามันละ
บ่งามเจ้ะ เนาะ
นี่ตัวนี้คือยังไง
ต้ม
นี่คืออะไร
อู้บ่เอามาถั่วนี่
มันเป็นอะไร
เหี่ยวกันนะ
เหี่ยวปัญหามผู้เฒ่า
เมื่อนะเขาได้ชมพู่มาขายหน่วยงามงาม
มีตามแกะ
ดึงรูปหรือมันเหี่ยววะ
แต่ก็เขาก็ปิดใหม่ๆครับว่า โอ้ปักใหญ่ๆเลย
ลมแห้ง
ตลาดเนาะ ตอนอยู่
นาชิมดพ้นคักคือว่าเลยลมแห้งอะไร
ตอนสี่สองเนาะ
ของ
หกสิบของสิบแปดตอนสี่สิบสองเลย
อะไรสิบแปดพัน
อืม
เออ สี่สิบสอง
เออ
สี่สิบสองบวกกับสิบแปดกับหกสิบ
รูปอยู่หกพัน
ซื้อเขาเขาบ่ได้เป็น สีหันไทยบ่ได้
อืม
มาเมียให้ดู
ดีแล้วแสดงว่าเงิน บ้านเฮากำลังสิลดลง
โอ้ยเตาบ่ซินใส่ถ่านเต็มโพดหม้อหนึ่งพ่นตัวนี่ อืม
เพื่อนท่านได้มาบ่
มื้ออื่น สิมานั่นแหละ
มาเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
อืมมาเกี่ยวข้าว อืม เอาดีเด้อผัวอีเอื้อยคนนี้ พี่น้องก็จะมันหลายผัวดีเอื้อย
จนบ่มีเวลาขึ้นมาหาผัว
อือ ไป หมอก็หาก็เริ่มมาแว่ได้ผัดแต่เขาลุงไปสุรินทร์
มันก็มาว่านนี่แล้ว
หมอมื้อก่อนก็เขามา
อ่า จะสายมาบัดนี้
บรรยากาศคักอะไรพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งบัดนี้ ลมหนาวแล้ว ใกล้สิออกพรรษาแล้วเนาะ
อืม วันนี้วันที่สิบบ่หรือวันที่สิบเอ็ดบ่
ปี
สี่สิบ
ที่สิบบ่ ภาษากันยังอีกสิบเก้ามื้อเท่าเลยเนาะ
อืม
จะออกภาษา
ปีที่แล้วนี่ก็ออกพรรษาแล้วก็หนาวเลยเดี๋ยวก่อน หนาวเลย
หนาวกับหนาวลมลมแห้ง
หนาวลมหนาวเดือนเมนา ปกติมีนามันสิฮ้อน
นี่อ่ะ
โอ้ไฟแห้งครับขนาดของลมพัดอยู่วงวง
ถือเฮ็ดให้มันถือหน่อยติเฮ้ย ถ่านมันจะพ่น
อันนี้
อืม
แบน
ให้กินเห็นก็เมื่อยเลยเด้อ
นั่นแหละจังหวะละ ตอนเกี่ยวเขา
ไปใช้อีกเลย
สุดห้าป้าก่อน
ฮะ
สุดห้าป้าก่อน
อ่าบรรเลงสองคนสิจ้ะ ไปไปหน่อยไป
ย่า
อยู่ได้พอได้ไหมยุ่งเกี่ยวขาวเด้อ
มีช่องเมนูพี่น้องเลย
ย่า
ต้มไก่บ้านแล้วก็แกงหน่อไม้ สามเมนูเนาะตำขนมจีน ตำข้าวปุ้นก็
ตามกันรอบไป
เอาไปก็ตำ เอาไปก็เอาไป
ผมตกกลางจ้า
นั่นแหละจะคอยเห็น
เสียงกันนี่เถอะ
ต้มใส่ยัง มะขามบ่
อ่ะอ่ะอ่ะตีข่าวเลย
ซอยๆมาเลยอากาศเป็นใจให้ขนาดเลยสมกับอยากเกี่ยวอยู่
มันแดดมันลมเหมือนมันแห้งไว้โอดอก
เออนั่นแหละจังหวะ
แล้วก็บ่ฮ้อนแดด
แม่น
พอดีอุ่นๆหนาวๆ
พอดีอุ่นๆพอดี พอดีสบาย มื้อเช้านี้บ่อยากคือบ่ได้ตื่นมาแบบมืดฝนแต่มันมืดลมเนาะมันบ่มืดฝน
มันลมแห้งมันบ่บ่บ่ค่อยแดด
บอกว่าเขาตื่นมายามมื้อเช้านะมันเย็นมันบ่ตกดอกฝน บ่ดำดีใจวิทย์หยาเอาซะ
บ่แล้วจะได้เกี่ยวตั้งแต่เช้าพุ่น เป็นให้เดียวนั่น หญ้าหลายเกี่ยวหญ้าเลือกหญ้า
สั่นหลายๆให้แล้วเนาะ
แต่เขาบ่งามแค่เขางามแหละบ่มีหญ้านี่เกี่ยวสบาย
สบายม่วน
เกี่ยวปวดปวดปวด
สิบ่แล้วบ่แถวนี่ เบิดมื้อนี่
สิเกี่ยวลงชุดเลยบ่
มันอืมสุกไปแล้ว
แค่กกกระเดานะมันยังบ่ทันสุกนะ เลี้ยวลงไปมันยังเขียวลุ่มๆอยู่
มันสุกแต่ท้องไห้บ่ ท้องไห้ทั้งก้นบ่ดำนี่บ่
สุกสุกแต่ช่องให้นี่นะพี่ ผูกไปเกี่ยวทั้งผูก
นี่เด้จ้ะกกไห้กกขามนี่
เจ้ากระโคกตะกร้านี่นะ เขากระเบิ่งเขาเลี้ยวไปมันก็ยังเขียวอยู่เห็นว่าก็ได้ จักแหละบ่ฮู้
มันเคี้ยวแต่เพื่องมันบ่
เขียวแต่ใบ
เกี่ยวขามนะ
บ่บ่อยู่ทางพี่นะลุง
กก
อันแถวโกคามนะมันสุกเลยได้มันหยาเดียวเลี้ยวลงไปนะมันเป็นหยาที่แท้นะสุกเลยได้ขาวนะ
เออ
โกคามนะลองลองกก คามกกอันนั้น แต่ว่ามันมีหยา
วาดลงโลดได้เกี่ยวเลย เนาะพี่น้อง
จังล่างที่ลัง ยังบ่อยากงาม
ตัวงามบ่ไปผักใส่เนาะ
ใช่ตัวงาม นี่
นี่ตอนใหญ่เด้อเด้อ
เอาต้มหมด
เขาเกรงใจกัน
ต้มพอดีซ้ำแกงหรือบ่
อืม ตกมันสุดเร็ว อืมยังมัน
ขนาดนี้
แมงมันลายขนาดขนาดของก็เกี่ยว
เอ้าหยาได้เนี่ยนี่แหละ
แสดงว่าปีนี้แมงมันหลาย
ยังว่าอยู่ลุงคืออยู่เลยปกติหยาลายกับคันของก็เกี่ยวมันบ่ค่อยพอนะ อันนี้ป้าโตเห็นสี่ห้าโตพุ่นน่ะ
จะไปเก็บบ่
บ่
บ่เก็บ
เก็บอีหยัง เกี่ยวข้าว
นี่เอ๋ยังมาเอากระปุกไปใส่
ลมแห้งอีหลี
ร่มขักกันเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เขาว่า
นี่แหละ
เอฟ ซี ป้าลุงเพิ่นว่าเดี๋ยวก็เห็นน้องเติ้ลหน้าแตก
<laughs>
บ่ว่าแต่น้องเติ้ลเด้อพ่อแม่ก็ผู้ใหญ่ก็แตกคือกัน
โอ้ก็บ่เคยอยากเถื่อ
คันลมแนวนี้นะ คันบ่ทาครีม
ครีมก็เอาบ่อยู่เพราะบ้านเรามันบ่แม่นหนาวซื่อๆเดะ
อือ แม่นมันลม
มันลมพร้อม
มันหนาวลม
น้องต้นจะหน้าแตกเหรอ ของน้องต้น เต็มห้องเตียงหนึ่ง มันคลองโลกเดียว
อืม
เอื้อยอ้ายมาอีก
แห้งอีหลีใดบ่ได้แห้งธรรมดาลม
เนาะ
เอาลมออกคักเต็มที่เลย เหมาะกับการเกี่ยวข้าวอีหลีมื้อนี้
บ่ร้อนแดด
บ่ฮ้อนแดด
นี่นี่นี่ อยากได้ของขอนะบาทนี่ อืม เนี่ยแล้วของเจ้านี่เฮ้ย
แล้วแล้ว
ยังตะเคียวบ่
แล้วหมดแล้ว
เอาดีน้องกัน เก๊กอะสีขาวแมงงุ้มไว้ เนี่ยมันเย็นลูก นะเล็ดแต่แนวเจ้าห่วง
ของเขาสิสุกอยู่บ่
แนวใหญ่
ลมอื่นๆ
อืมคันลมหลายเนี่ย
ๆว่า
มันเป่ามันเย็น
ข้าวบ่ได้อยากสุกเดะ ทางเทิงน่ะมันก็ได้สุกแต่ทางกลาง แถวริมห้วยนั่นแข็ง
เอาหมอสิปดมันสุก สุกบ่สุกก็กิน
อืม
ลมในนี้คักๆเด้อเกี่ยว เด้อจังมัด
เออบ่ทันมาดดอกมื้ออื่น
สิบ่แห้ง
โอ้ย ขากล่องก็ได้ ตักตึกลาก ป้าจะบอกได้ลุงกุ้ยหน่อยเสียเอาแบบนั้นเลยนะ
อืม
<laughs> ยังสิถูกบ่เออ
ทุบ
เอาเคียงใหม่ถูก แล้วเบิ่งเบิ่งใหม่ เอาเคียงให้พอกิน ถูกใหม่ให้อีกบ่ อีเด้อจะถูกใหม่เลย มันจะงาม เคียงตัวหนังใหม่ หาปลาเขาได้ป่ะ ผู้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 ได้มาเลย
เยอะน้องคนน้อยใจฮู้นะ
งูจะได้เดียว
นะครับ
ต้มไก่แกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หรูหราแล้วส่ำนี้ก็ได้ นี่จะใส่หม้อไว้แล้ว
ใช้หมอใช่
นี่
เอาเลย น้ำใช้น้ำใช้ น้ำนี้เลยบ่
เอาบ่ได้เอาน้ำลงมา
เปิดเอานั่นมา
นี่เป็นหยัง หอมปากหอมคอพี่น้อง
ล้าง
ไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะฝาก ฝากซุ่มฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อไปแล้วน้องเติ้ล